สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนผอ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ การอ่านนะคะสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในลำดับล่างๆเลยทีเดียว เพราะว่าเรามีปริมาณของคนที่อ่านหนังสือน้อยมากนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่เอ่ออ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง แล้วก็เลยทำให้ไม่อยากที่จะอ่าน วันนี้นะคะ โรงเรียนพลับพลาไชยก็เลยมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอ่าน เราจะทำอย่างไรให้เด็กเรารักการอ่าน เราไปชมกันเลยค่ะ
มีส่วนที่เรียกว่า ซึมซับเรื่องของการพัฒนามนุษย์เนี่ยมีความต่าง รู้ไหมมนุษย์ต่างจากสัตว์ยังไง สิ่งแรกเลยเราต้องมีความรู้ถูกแล้วนะคะ แต่พอถามเจาะไปลึกความรู้คืออะไร ความรู้ก็คือสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเราที่ ทำไมคะ มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเรียนรู้ อยู่ในชีวิตประจำวันใช่ไหม อะไรก็ตามที่อยู่ในรอบตัวเราเนี่ยแหละคือความรู้หมดเลย
เดี๋ยวครูจะอธิบาย การเล่นแต่ละฐานนะครับ การเรียนรู้แต่ละฐานให้นักเรียนได้เข้าใจนะครับ ว่าแต่ละฐานมีวิธีการ เรียนรู้อย่างไรนะครับ มีกิจกรรมอะไร
อาหารการกินบินไปในป่า คุณงามความดี จงรักภักดี
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่มานำเสนอในสัปดาห์นี้ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์และก็กดแชร์ ห้องเรียนผอ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ในสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอนั้น อย่าลืมกดติดตามนะคะ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ